อ่าไหนๆพอดีผมเอาซีวิกนู่นนะครับ อยู่นู่นนะมา แก้ปัญหาเรื่องเบรกกับเฮียต้า แต่มาทีไรผมก็ แวะชะโงกดูนู่นดูนี่ คันนี้มาทำอะไรกันเนี่ยเฮียต้า
คันนี้นะครับมา service ก็คือปลดกุญแจออกไม่ได้ครับ เวลาเราเข้าเกียร์
ปลดกุญแจ
P แล้วกุญแจ
ออก อ๋อมันเป็น
ดึงไม่ออก มัน
หรือกุญแจแบบ
กล
รถกระบะทั่วไป
กลไกปลดล็อกเกียร์ P มันเสียครับ เนี่ยเป็นกุญแจ
อ๋อ
นะครับ
อ่าอ่าอ่า
เวลาเข้าเกียร์ P แล้วมันดึงไม่ได้
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็แก้เรียบร้อยแล้วก็จดเจอเพิ่มก็พวก
อ่าอ่า
น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เนาะเขาไม่เคยเปลี่ยนเลยสองสามปีแล้วดำมากน้ำมันเกียร์นี่ดำแบบดำเลยอะมีตัวอย่างครับ
อ่า มินิมินิผู้หญิงขับหรือเปล่า
ดำเลย ใช่
อ๋อ ครับ อืมอืม
ดำเลยแล้วก็ยางหุ้มเพลาขาดอะไรเงี้ยครับ ก็เลย service ไป
แล้วเขาจะรู้ได้ไงอ่ะถ้าผู้หญิงขับเนี่ยเขาก็บางทีมันก็หกเดือนเจ็ดเดือนปีหนึ่งมันเร็วมากเลยนะพี่เฮต้าบางทีเพลินๆไปก็เฮ้ยไอ้นี่ก็ลืมไอ้นั่นก็ลืม
ใช่ครับ ใช่ อย่างคันนี้ก็ถ้าผม
อืม
memo ล่าสุดเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องผมไปก็สองปีที่แล้วอ่ะ
อืมอืม
แต่รถยังวิ่งอยู่เก้าพันกิโลอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ่า เออ อย่างเงี้ยแล้วทำไง
ต้องจริงๆอ่ะ <laughs> ส่วนใหญ่จะโทรตามปีหนึ่งเงี้ยจะให้เขามาเช็คทีแล้วว่า เอ๊ะรถมาเช็คไหมอะไรเงี้ยเพราะมันนานไปอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับผมครับมาอันนี้ก็สุภาพสตรีก็อาจจะไม่รู้นะครับ อันนี้
เนี่ยอันนี้สีสีน้ำมันเกียร์
อืมนี่นะครับ น้ำมันเกียร์
ใช่
อันนี้เป็นมินิคูเปอร์นะครับ อ่าสุภาพสตรีครับ แล้วตอนนั้นเบนซ์มาทำอะไรครับรถตู้
เบนซ์วิโชนี่มาเก็บเรื่องเสียงครับ มีเสียงดัง มีเสียงดังเนาะดังก๊อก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 เงี้ย
อืม
ก็อันนี้ผมแก้ไปส่วนละคือมันดังกับไอ้รางรางรางประตูมันหลวมอันนี้แก้ไขไปแล้วเหลือข้างล่างนี่แหละตอนนี้
หมายถึงรางรางประตูสไลด์เหรอ
ใช่รางประตูสไลด์ซ้ายขวาเลยครับ
อ๋อไอ้นี่ของปีอะไรเนี่ยครับรถนี้ดูสภาพยังใหม่อยู่นะ
มันหลวม ใช่ใช่รถวิ่งสองหมื่นกิโลนะครับ
โอ้ยไอ้ยาสองหมื่นกว่าโลเอง
ใช่น่าจะปีใหม่ๆเนี่ยครับ
ไม่ไม่ได้อยู่ในประกันเหรอ
ผมไม่แน่ใจ
อ่ะโอเค ไม่แน่ใจงั้นเราก็ไม่ไปพูดต่อ <laughs> นะ อันนี้ก็
มันก็ดังก๊อกก๊อกก๊อกมันดังรำคาญนะครับ
สภาพยังดูใหม่มากกับ
ก็เลยมาหากันแต่ไอตอนเนี้ยเสียงที่มันดังที่กำลังหาขึ้นลิฟต์เนี่ยก็คือมันต้องฝาเหมือนเราผ่านฝาท่อที่มันท่อแถวๆหน้าร้านผมนะต้องผ่านแรงๆหน่อยถึงดัง
อืม ครับ
ถ้าวิ่งเบาๆสี่ห้าสิบนี่จะไม่ดัง
อืม ครับ
ต้องแปดเก้าสิบเนี้ยต้องลงปุ๊บอะไรเงี้ยมันจะมีกรอกขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยอยากจะหาให้มันเจอ
อืม อืม
ยากหน่อย ก็เลยหาเสียง
เออไหนๆเฮียต้าก็เซียนรถยุโรปในการซ่อมบำรุงแล้ว วันนั้นผมเห็นในในในเอ่อเฟซบุ๊กประกาศขายเบนซ์ A เดี๋ยวนะ จี แอล อะไรว่า จี แอล เอ สองห้าศูนย์
นะฮะ
เป็น เอส ยู วี มันเป็นมันคือรหัสรุ่นไหน
นะฮะ
สองห้าศูนย์เครื่องเท่าไหร่
จีแอล เอ สองห้าศูนย์ก็เป็นเบนซ์ก็ถ้าเทียบกับ บี เอ็ม ก็เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง
ห้าแสนกว่าบาทเองนะ
ใช่ครับ ถ้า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 เทียบรุ่น ถ้าเทียบรุ่นต่อรุ่นนะฮะ มันคือมันคือตัว
อ่า
เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือถ้าถ้าถ้าเทียบกับบีเอ็มเอ็กซ์
แล้ว แล้วทำไมมันถูกอ่ะห้าแสนกว่าบาท
หนึ่ง
ปีอะไรนะ
ฮะ ปีก็สิบห้าขึ้นอยู่แล้วครับแต่ว่าเราต้องอย่าลืมเรื่อง
อ๋อ
maintenance นะครับ รุ่นนี้ก็ มีจุดอ่อนนะ จุดอ่อนก็คือพวกระบบน้ำเลย เพราะว่ามันเป็นพลาสติกหมดเลย
อืม
แล้วก็มันได้อายุได้ได้อายุละ
อ๋อ
วาล์วนงวาล์วน้ำท่อน้ำทุกท่อครับ
ครับอืม
ท่อน้ำ หม้อพักนมพักน้ำเนี้ย อันนี้คือต้องโละทิ้งสำหรับรุ่นนี้นะครับ
ครับ อ่าอ่าอ่า
แล้วก็พวกปีกนงปีกนกช่วงล่างนะครับ ถ้ารถที่ยังไม่ได้เก็บมาก็อาจจะต้องเอามาทำเพราะว่ามันมันมันที่ผมเจอก็คือแทบเกือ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 บจะทุกคันนะครับที่ที่มันต้องทำ
ถ้าซื้อรุ่นนี้มาใช้
ครับ
ซ่อมบำรุงพวกนี้ประมาณสักเตรียมงบงบประมาณเท่าไหร่
ตีไว้เลยแบบเปลี่ยน
เก็บงาน
พร้อมใช้งานใหม่ก็ตีไว้สักแสนห้าบวกลบ
อืมแสนห้าเพราะฉะนั้นรถขายห้าแสนกว่าก็เตรียมอีกประมาณสักแสนห้านะ
ใช่
อ่า โอเคครับ อ่า เดินทัวร์นิดหน่อยนะครับ ก่อนจะไปรับรถนะชอบดูนู่นดูนี่ไอ้รุ่นนี้ผมก็ผมก็ชอบส่งนะ รุ่นนี้ทำอะไรครับเบนซ์รุ่นไหนครับ
อันนี้ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับ
อ่า
อันนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ปกติครับ อันนี้ก็ อันนี้ตอนแรกเขาก็ <laughs> อยากจะขายแหละแต่ราคามันมัน
อ่ารับรับไม่ได้รับไม่ไหวเท่าไหร่ล่ะ
ไม่ได้แล้วก็เลยมาทำเก็บ ตอนนี้ก็อยู่หกแสนกว่าบาทเจ็ดแสนนะครับ
เฮ้ยเหรอโอ้ถ้าราคานี้น่าเก็บ
ใช่ครับ เขาก็เลยเอามาทำใหม่หมดเลยก็
อืม
เก็บให้มัน set zero ไปแล้วก็ทำไฟนงไฟหน้าให้มันสว่างขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับก็คือถ้ารถรับราคาไม่ได้เนาะในราคามือสองก็ต้องเก็บงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ช่วงนี้ลดราคาก็ ลดแหลกเลย เพราะว่ารถไฟฟ้ามันมาเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ไอ้รถพูดตรงๆบางทีรถ อย่างเบนซ์บางบางรุ่นเนี่ยก็เป็นรถในฝันของใครหลายคน ถ้าซื้อเก็บได้แล้วไม่ได้ใช้บ่อย
อ่า
สมมติซื้อออกงานสังคม
ใช่ครับ
นานๆวิ่งทีเออก็ก็ก็ไม่เร็วนะ ก็ได้ในราคาที่ที่ค่อนข้างเหมาะสมเลย
แล้วก็อะไหล่ก็ค่อนข้างหาง่ายครับรุ่นนี้เยอะแยะเลย
ครับ อืม อันนี้มันเป็นเครื่องเท่าไหร่ยังไงฮะ
อันนี้เครื่องสองพันครับเบนซินเทอร์โบ
อ่าเบนซินเทอร์โบตัวนี้นะ
ใช่ครับ
อ่า
ในเมืองก็ประมาณสักสิบโลลิตรนะครับ
ครับ
ทางไกลสิบสี่
อืม
ในเมืองก็สิบบวกลบนะ แล้วแต่การขับขี่ของเรา นี่ก็เนี่ยจุดอ่อนเหมือนกันเนี่ยก็เราเปลี่ยนหมดแล้วครับเห็นไหมท่อน้ำพวกนี้
อืม
ก็เปลี่ยนหมดเลยครับ ยกชุดหมดเลย
ก็คือพูดง่ายๆความร้อนสะสมด้วยความร้อนอะไรหลายๆอย่างด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อ่า
แต่รุ่นนี้อุณหภูมิไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่รุ่นนี้มีจุดเสียอยู่ตรงนี้
นะแต่
กล่อง อี ซี ยู ครับ
ของ อี ซี ยู อยู่ในห้องเครื่อง
ใช่ ใช่ครับ มันร้อนแล้วก็
มันก็อยู่ในห้องเครื่องกันเกือบหมดไหมเหรอครับ
เกือบหมดครับ
อ่า
เกือบหมดแต่บางรุ่นถ้าพวก บี เอ็ม จะไว้ในนี้
อ๋อ
เนี่ยจะไว้ในห้องนี้แต่พวกเบนซ์จะไว้ตรงนี้ แต่บีเอ็ม
ครับ
บางรุ่นก็วางบนเครื่องนะไอ้วางบนเครื่องนี่พังทุกคัน
อืม
แต่ส่วนใหญ่เป็นเครื่องเบนซินครับ
จะให้อุ่นมากหิมะตกไง
<laughs> บ้านเรานี่ไม่รอด
<laughs> อ่าอ่าอ่าโอเคนะครับ นี่ก็เป็นอู่นะครับ ที่ทีช็อปจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เดี๋ยวล้นออย